มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งครับที่ลูกค้าเห็นเมนูเมี่ยงปลาทอด จากคลิปที่แบงค์นำเสนอไปว่าที่ร้านของแบงค์อะรับโครงการคนละครึ่งด้วยนะ หลังจากนั้นเมนูเมี่ยงปลาทอดก็ออกรัวๆเลยครับเดี๋ยววันนี้แบงค์จะมาแชร์ให้ดูว่าแบงค์ใช้ปลาอะไรในการทำเมี่ยงปลาทอด และมีกระบวนการทำอย่างไรบ้าง ปลาเราจะใช้เป็นปลานิลครับไซส์ประมาณ หนึ่ง โล ขอดเกล็ดให้เรียบร้อยแล้วก็แล่ให้ถึงก้างปลาเลยนะครับทั้งสองฝั่ง การแล่แบบนี้นะครับถ้าเอาไปทอดให้กรอบๆอะกินยังได้ถึงก้างปลาเลยครับ ส่วนตัวเนื้อปลาเราก็หั่นให้พอดีครับ หลังจากหั่นทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะโรยเกลือบางๆครับ ทั้งตัวปลาแล้วก็เนื้อปลาเลยครับ หลังจากนั้นเราจะใช้แป้งทอดกรอบครับ เราจะชุบแบบแห้งๆนะครับ เพิ่มความกรอบให้ตัวปลาแล้วก็ให้หนังปลาหรือตัวปลาไม่ติดกระทะด้วยครับ เราจะทอดแต่ตัวปลาไปก่อนนะครับ สักพักหนึ่งพอตัวปลาเริ่มขึ้นเป็นสีเหลืองทองๆแบบนี้แล้วนะครับ เราถึงค่อยเอาเนื้อปลาลงไป เพราะเนื้อปลาเนี่ยจะทอดไม่นานแล้วก็จะสุกค่อนข้างง่าย แต่ถ้าเกิดทอดไปพร้อมกันทีเดียวเลยอะเนื้อปลาจะแห้งและแข็งกระด้างจนเกินไป หลังจากสุกทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเสิร์ฟขึ้นจานแล้วก็ทอดด้วยสมุนไพรกรอบ ก็จะมีใบกะเพราใบมะกรูดแล้วก็พริกแห้งครับ พร้อมกับโรยด้วยหอมเจียว เสิร์ฟด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้มข้นแบบนี้แล้วก็น้ำจิ้มถั่วพร้อมกับผักเครื่องเคียงแบบนี้เลยครับ จานละ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท